นี่สามรส
อันนี้อะไรนะครับ อันนี้ธรรมดาดั้งเดิม
อันนี้ธรรมดาดั้งเดิม ใช่อันนี้สามรส
อันนี้สามรสนะครับ
หวานเค็มเผ็ด
หวานเค็ม ร้อนๆอยู่เลย สวัสดีครับพ่อค้าหน้าหวานพงษ์ลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็ถึงเวลาเหมือนเดิม เช่นทุกวันเหมือนเดิมทุกวัน ก็คือจะพาเลาะตลาดเหมือนเดิมครับ ช่วงเย็นๆค่ำแล้วนะครับ ประมาณทุ่มหนึ่งตอนนี้ ไปดูซิว่าวันนี้เงียบไหมตลาดพ่อค้าแม่ค้าขายเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาเดินดูมีอะไรหลงเหลือบ้างนะครับ ไปครับ ร้านยายขายดีนะครับ นี่ยายขายไข่ ก็ต้องมาเริ่มต้นที่ร้านนี้ ร้านยายนี้ทุกวันนะครับ ยายบอกว่าวันนี้รู้สึกว่า จะเหงาเหงาหน่อยใช่ไหมยายวันนี้ เหงาเหงานะยายโอ้วันนี้
เหงาเหงาหน่อยจ้า
รู้สึกว่าทุ่มหนึ่งแล้วลูกค้ายัง ก็คือ
แล้วก็ลูกค้าหายหมดแล้ว
หายหมดจริงๆนะครับ จะหมดแล้วจริงๆ ใช่ครับ
กลัว
ลูกค้ากลัวเพราะว่า ลูกค้าจะรีบกลับบ้านนอนป้าหนูก็ อ๋อยายบอกกลัวฝนตกป้าหนูก็หม้อก็เอียงข้างหนึ่งแล้วนะครับ หม้อข้าวต้มเอียงไปแล้ว
เอียงแล้วเอียงแล้ว
<laughs> ป้าหนูวันนี้เป็นไงบ้างครับ ลูกค้า
ก็ดีดีกว่าเมื่อวานหน่อย
ดีกว่าเมื่อวาน
หน่อยนึง
หน่อยนึง
ไม่เยอะ
ถึงกี่เซนนะหน่อยนึงอ่ะ
10%
อ๋อ 10%
อุ้ยน้าเอ๋
อันนี้ก็พิการนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รู้สึกว่า
คนนะคะใกล้วันที่หนึ่งแล้วนะคะ
ใกล้วันที่หนึ่งแล้ว
เฮงๆค่ะ
โอเค โอ้เป็นหนูหมดแล้วยำปลาดุกฟูไม่เหลือ เหลือแต่ถาด
วันนี้ปลาดุกฟูขายดี
วันนี้ป้าหนูขายดีกว่าเพื่อนนะวันนี้ โอ้โห ขึ้น รับรางวัลที่หนึ่งเลยวันนี้ ก็คือป้าหนูนี่แหละ ร้านป้าหนู
วันเสาร์เนี่ยแล้ว
ครับ เห็นไหมจะเก็บร้านแล้ว
ช่วยใช่ไหม
ป้าแจ๋วเป็นไงป้าแจ๋วหลับ
เดี๋ยวหลับแล้ว
โอ้ป้าแจ๋วก็หมดแล้วนะเหลือแต่ถั่ว เหลือแต่ถั่ว ถั่วเหลือเยอะจริงๆ ถั่วอร่อยนะครับ เนื้อแน่นๆ รอ ใช่หมดไปแล้ว ร้านยายเหมือนเดิมมาทุกๆวันครับ อันนี้ก็ร้านข้าวสาร พ่อค้าแม่ค้าไปซอยไหนอีกวันนี้ <laughs> เดี๋ยวไปเดินซอยอ๋อแล้วขนมมาแล้วขนมมาแล้ว นี่มาดูร้านขนม ขนมซอย2เมื่อวานไม่มา หยุดวันไหนบ้างอ่ะ อ๋อหยุดวันจันทร์โอเค นี่ครับขนม20 บาท น่ากินทุกอย่างนะครับ ทำเองหมดนะครับเนี่ยทำเองหมด อันนี้ก็บ้าบิ่นลงมาอีกแล้ว ร้อนๆอยู่เลย โอ้ฟังเพลงเป็นไงบ้างครับลุงวันนี้ ลูกค้า
ยังชั่วหน่อยดีกว่าเมื่อวานเยอะ
อ๋อดีกว่าเมื่อวานนะ
ครับเมื่อวานนี้เงียบ
เมื่อวานนี้เงียบโอเค
เงียบบริสุทธิ์ด้วย
ครับ เงียบบริสุทธิ์ <laughs> โอ้ลุงนี่ตลกเงียบบริสุทธิ์นี่ไงปลา
วันนี้มีไข่วันนี้
วันนี้มีให้ดูนะครับ
วันนี้เงียบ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 
วันนี้เงียบๆอันนี้อะไรนะครับอันนี้ธรรมดาดั้งเดิม
นี่สามรส อันนี้ธรรมดาดั้งเดิม ใช่อันนี้สามรส
อันนี้สามรสนะครับ
หวานเค็มเผ็ด
หวานเค็มเผ็ด
กรอบกรอบกรอบหลายวัน
กรอบหลายวันนะครับ นี่
เก็บได้หลายวัน
อันนี้
20 50 100
อ๋อมีถุง20 20 50 100พี่ก็จะมาขายวันอะไรบ้างนะครับพี่
พฤหัส
วันอังคารกับวันพฤหัส ที่ตลาดนัดครบวงจร แล้ววันอื่นไปขายที่ไหนบ้างครับ
ก็ วนหลายที่
วนหลายที่โอเคถ้าไปเจอพี่เขาที่ไหน ซื้ออุดหนุนได้นะครับ
ครับผม
กรอบมาก นี่ อันนี้ก็ยำลูกชิ้นยำลูกชิ้น โอเคยำลูกชิ้น มีมาม่ายำมาม่ายำลูกชิ้นนะครับอ๋อเจอกันแล้วเจอกันเหมือนเดิมนี่ <laughs> สวัสดีครับ โอ้อันนี้แม่ค้าอันนี้มาทุกวันเลยอะ มะนาวหวานหวานสดสด มะนาวหวานหรือเปล่าพูดที่เร็วๆไม่หวานเหรอเอานึกว่ามะนาวหวาน
มะนาวหวานบ้านแกเลย
<laughs> นึกว่ามะนาวหวาน อันนี้ก็ละอันนี้ร้านประจิตร้านประจิต ประจิตแตงโม หวานมากนะครับ35 บาทนี่ ใหม่ๆวันนี้เป็นไงบ้างประจิตวันนี้เงียบไหมครับ วันนี้เงียบนะครับ ประจิตบอกว่าเงียบนะมาได้ครับซอยกลางประจิตมาตั้งแต่เที่ยงเลยนะครับใครอยากมีผลไม้ทุกอย่าง ใช่ครับ มาเลยมาเลย อันนี้ก็ อันนี้ขาจรขาจร อันนี้ผัดไทยนะครับผัดไทย25 บาท นี่ผัด เส้นเล็ก เส้นใหญ่หมี่นะครับ อันนี้พี่เขาจะเป็นขาจรน่าอร่อยมากเลย ห่อละ25 บาทครับ ไปครับ เดินอย่างเดียว อ๋อวันนี้แกวันนี้อาหารเหนือมา วันนี้อาหารเหนือมา เมื่อวานหยุดวันนี้มา โอ้วันนี้จะหมดแล้ว วันนี้จะหมดแล้ว นี่อันนี้แกงอะไรอ่ะ น่ากินมากเลยนะครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยว มาได้นะครับตลาดนัดครบวงจรแล้วครับ ไปครับเราจะเดินไป ฝั่งไหนอีก เมื่อวานก็อยู่ฝั่งนี้แล้วนะวันนี้มาดูขนม ดูขนม นี่ขนม กล้วยปิ้งสีนวลนะครับ น่าอร่อยนะกล้วยมัน มีถั่วด้วยนะครับอันนี้ย่างเตาถ่านนะที่กำลังจะเก็บ มาได้นะครับ ตลาดนัดครบวงจรครับซอยที่2นี่แหละเดินซอยที่4ซอย4เดินมาเลยนะครับ อุดหนุนได้อุดหนุนได้ ไปครับ อันนี้ร้านพี่นิ อุ้ยอันนั้นใครอ่ะ เนี่ยคนคนนี้อ๋อบ๊ายบาย ชื่ออะไรครับโอ้ มีถ่ายโพสต์ด้วย ชื่อพาเพลินโอ้ชื่อเพราะมากเลย น่ารักมากนะครับลูกพี่ร้านส้มตำนี่แหละครับ แต่เขาไม่ชอบเล่นกับผู้ชายนะ ใช่ไหม เอาก็หนูไม่เล่นกับผู้ชายหนูเล่นกับผู้หญิงหนูกลัวไง <laughs> แอบ <laughs> นี่นะครับร้านพี่นิครับ หมูกระทะพี่นินะครับมาทุกวันนะครับขายทุกวัน ไปครับ ก็โอ้นี่ไง ขนม นี่วัฟเฟอร์ โอ้จะหมดแล้วจะหมดแล้ว วันนี้ขายเป็นไงบ้างครับเงียบไหมขายดีไหมวันนี้ อ๋อได้เรื่อยๆอยู่นะครับโอเค อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน ขายได้เรื่อยๆก็จะได้อยู่ด้วยกันได้นานๆไปเรื่อยๆมาอุดหนุนได้นะครับวัฟเฟอร์10 บาท มีเยอะมาก มีเยอะมากนะครับ โอเค นี่ครับซอยที่4ติดกับตรงข้ามร้านพินินี่แหละครับเดินมาได้เลย โอเคครับไปต่อ ก็หมดแล้วครับก็ร้านปลาทะเลก็ไม่มา อันนี้ก็เป็นร้านน้ำเต้าหู้ครับ วันนี้สั่งนมสดไว้หน่อยหมดหรือยังเอาสองครับ นี่ วันนี้เป็นไงบ้างลูกค้า เรื่อยๆนะไม่เงียบเหมือนวันเมื่อวาน <laughs> วันนี้น้องก็บอกได้เรื่อยๆนะนี่ แม่ค้า มาได้นะครับอันนี้น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้นะครับ เอาฟง น้ำเต้าหู้ อันนี้ร้านน้องแม็ก น้องแม็กนมสดโกโก้ชานมมะนาวนะครับโคล่าน้ำแดง นี่ครับ สวัสดีครับ มาได้นะครับเดินเข้ามาเนี่ยในซอยนี้ได้เลย น้องเขาจะมาช่วงบ่ายๆ บ่าย 3โอเคแล้วตอนเช้ามีตอนเช้าขายไหม
มาเจอกันที่ตลาดเลยครับ
อ๋อมาเจอกันที่ตลาดนะตอนเช้าไม่มีต้องมาเจอกันที่ตลาดนะครับโอเค ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับวันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พ่อค้าด้วยครับสวัสดีครับ